สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเกลือ กิตติเป็นอีกหนึ่งเหยื่อไล่ล่าโดนเกรียนกดดันขอโทษหลังเจ้าตัวชัดเจนจุดยืนเรื่องสถาบันกำลังเข้มข้นอย่างมากจริงๆสำหรับการเคลื่อนไหวทางการเมืองของเหล่าบรรดาดาราและนักแสดงพิธีกรที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากในขณะนี้โดยก่อนหน้านี้ก็เป็นม้าอรนภาที่โดนกระแสชาวเน็ตไม่ปลื้มหลังคอมเมนต์เรื่องกลุ่มนักศึกษาที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยว่าให้นอนแหกตื้อๆอยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรตจนเป็นกระแสโด่งดังสร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวเน็ตกับพฤติกรรมของม้าอรนภาในครั้งนี้และเมื่อไม่นานมานี้พิธีกรคู่ในรายการข่าวใส่ไข่อย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ได้เผยว่าม้าไม่ได้ทำหน้าที่พิธีกรในรายการแล้วพร้อมทั้งเผยว่ารายการสามแซ่บก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ม้าหลุดจากการเป็นพิธีกรดำเนินรายการด้วยต่อมาก็เป็นคิวของเหมียวปวันรัตน์พิธีกรคู่ในรายการเดียวกับม้าที่เกิดกระแสเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่หนึ่งกับการเรียกร้องจากชาวเน็ตให้แบนพิธีกรชื่อดังและมีการขุดคลิปสมัยก่อนที่เหมียวเคยขึ้นเวทีล้อกรณีมือปืนป๊อปคอร์นโดยชาวเน็ตที่เข้ามาทวิตต่างให้เหตุผลการปลดเหมียวปวันรัตน์ว่าขอให้ข่าวใส่ไข่พิจารณาปลดเหมียวออกจากหน้าที่พิธีกรรายการเป็นลำดับถัดไปด้วยค่ะสังคมไม่ควรหยิบยื่นโอกาสให้กับคนที่เอาความสูญเสียของคนอื่นมาล้อเล่นเป็นเรื่องสนุกอีกต่อไปล่าสุดเกลือ กิตติเชี่ยววงกุลนักแสดงชื่อดังจากซิทคอมอารมณ์ดีเรื่องเป็นต่อที่ถูกเรียกร้องให้ออกมาขอโทษประชาชนจากกรณีที่เกลือเคยขึ้นเวทีกปปส.ซึ่งได้มีคนเข้าไปถามเรื่องนี้กับเกลือในอินสตาแกรมว่าพี่เกลือครับได้เวลาขอโทษประชาชนหรือยังครับที่เคยไปสนับสนุนกปปส.และเกลือก็ได้เข้ามาตอบว่าไม่เห็นมีเหตุผลให้ต้องขอโทษเลยนี่ครับน้องเองระวังต้องขอโทษประชาชนนะครับจนทำให้เรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางและมีคนเข้าไปต่อว่าเกลืออีกจำนวนหนึ่งใน ไอ จี ของเกลือเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวาทกรรมของเกลือที่เคยเชื่อว่าจีนจะให้รถไฟความเร็วสูงฟรีโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนอกจากนี้ในโลกออนไลน์หลายคนยังบอกว่าจะแบนดูละครเรื่องเป็นต่อเพราะเกลือไม่ยอมออกมาขอโทษแต่ในขณะเดียวกันก็มีบางส่วนที่เป็นกำลังใจให้เกลือและมองว่าการบีบให้เกลือขอโทษถือเป็นการลุกล้ำสิทธิกันเกินไปอย่างเช่นคอมเมนต์บอกว่าอยากให้วิจารณ์เรื่องลุงตู่เรื่องเรือดำน้ำเหมือนกับที่เคยวิจารณ์ยิ่งลักษณ์บ้างค่ะอยากรู้มุมมองแล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่ากลัวจะวิจารณ์ไม่ได้นะสิพ่อสลิ่มเลยนะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าชอบดูเป็นต่อตอนกินข้าวเห็นแบบนี้แล้วเศร้าๆหน่อยเปิดโคนันแป๊บคอมเมนต์ถัดไปบอกว่าให้เปิดดูเทยเที่ยวไทยแทนคอมเมนต์ถัดไปบอกว่านี่ก็ไม่ดูเป็นต่อมาเป็นชาติแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเลิกดูได้ดีแล้วค่ะไม่สร้างสรรค์อะเราว่าพล็อตเรื่องวนไปวนมาจนเดาทางได้หมดแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ